ตะลุยกินร้านอาหารอินเดียที่ภูเก็ตไปกัน กลิ่นชีสหอมมากไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวอ่ะดีแบบดีมากอ่ะขอพูดคำหยาบได้ปะโคตรอร่อยเนื้อดีเกินไปไหมหอมมากไม่คาวเลยอ่ะ
น้ำตาไหลจริงๆนะเนี่ย
ถึงแล้วนะคะก็ร้านแรกนะ Tandoori Flame นะคะทุกคนก็อยู่แบบติดทะเลเลยอ่ะแล้วก็ร้านก็แบบดูดิสไตล์แบบอินเดียมากอ่ะเข้าไปเลยไหม
พร้อม
ร้านแรกนะคะก็คือร้าน Tandoori Flame อ่ะเริ่มจากอะไรดีคะ
เริ่มนะครับก็คืออันนี้เป็นโซดามะนาวธรรมดานะแล้วของผมอ่ะ
น้ำเขาสดชื่นมากอ่ะ
ผมเป็นโซดา มะนาวมาซาล่าเค็มอร่อย ปกติเราทำที่บ้านเราไม่เคยชอบเลย
อืม อร่อยมาก
ก่อนที่จะกินอ่ะนะส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มจากน้ำซุปน้ำซุปมันเป็นเหมือนเรียกน้ำย่อยให้มันแบบเอออยากกินอาหารได้เต็มที่อันนี้คือซุปข้าวโพดแต่เป็นแบบซุปข้าวโพดแล้วใส่ไก่แล้วมีไก่ด้วยแล้วก็มีนี่
ค่ะ อันนี้มันคือซุปอะไร โอเค แบบนิ่มๆละมุนน่ะ
เออ อือหือ
อร่อย
คือ
นิ่มๆละมุน
เออเหมือนเหมือนข้าวต้มเด็กอะต่อไปเรียกน้ำย่อยต่อยนิดนึงก็คือพวกแนวชาร์ต
อือฮึ
อันนี้
มันคือมันคือเหมือนสลัดอินเดียที่ใส่ถั่วป่ะ
อืมอืมใช่
ใช่ไหม
เหมือนเหมือน
อืม ดีมากอ่ะดีกันไปแล้ว
ไม่ได้ใส่มาซาล่าเลยนะรสชาติมันไม่ได้ออกอินเดียนะแต่แบบ
อืม ทำไมดีจัง
อร่อยอ่ะเหมือนเป็นยำถั่ว
อืมอร่อยอ่ะ
ใช่ไหมผมอ่ะเป็นคนชอบแนวแบบถ้าจะมาร้านอินเดียก็คือต้องมากินพวกเคบับส่วนใหญ่นะเห็นไหมครับอันเนี้ยมันจะแบบคือมันจะหมักด้วยพวกตันดูรี่หรือว่าหมักหมักด้วยมาไลอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบ
อืม อ่า อ่า อ่า
กินแล้วมันสดชื่นนะมันอร่อยมันรสชาติมันดีอ่ะ
อ่ามันคือมันจะได้กลิ่นอายของอาหารอินเดียจริงๆอ่ะพูดง่ายๆ
อืมแนวนั้นเรียกอย่างนั้นก็ได้
ใช่ไหมเออ อันนี้อันนี้อันนี้เริ่มจากอันนี้เลยนี่คือแกะนะ
คือ lamb เคบับ
แลมเคบับอ่ะลองแลมเคบับก่อนเลยไหม
อ่า lamb ซีเคบับอย่างเงี้ยเรียกได้หมด
อือหือ
คือ
อืมคุ้มค่ากับการมาภูเก็ตแล้วแบบมาเจออาหารอร่อยอร่อยแบบนี้ไม่แปลกใจเลยทำไมติด
ฟง นี่
top review เอาไปเลย
อืมคือมันไม่แรงอ่ะมันไม่แรงจริงๆอ่ะคนกินอาหารเจก็มาได้นะเพราะว่า
อ่านี่อาหารเจ
นี่ อันนี้มันเป็น vegetarian เคบับ
อือหือหือเจยังอร่อยเลยสุดยอด
อืมอันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
โหอันนี้อร่อยจริงต่อไปก็อันนี้ก็คือพนีร์ทีก้า
อันนี้ ชีสอินเดียนั่นเองนะคะ
อืมมันจะเป็น
แต่ใดๆก็คือกลิ่นเขาดีมาก
มั่นใจนะไม่ใช่ทุกร้านอ่ะจะทำปนีร์เองปนีร์สดเรามั่นใจว่าอันนี้ทำเองแน่นอนเพราะว่า
อร่อยมากอร่อยมากอร่อย
ความนุ่มความแบบสดของปนีร์แหละมันมันมันเห็นได้ชัดมันเออมันรสชาติอร่อย
อืมไม่ไหวนะ
ตัดด้วยน้ำมะนาวนี่คือแบบสุดๆอันนี้คือมาไล chicken มาไล chicken เป็นเนื้อไก่อะหมักด้วยโยเกิร์ต อร่อยไหม
อืมอร่อยแต่ว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนมีรสเปรี้ยวอ่ะแล้วพอกินไปความเปรี้ยวนั้นความโยเกิร์ตนั้นอ่ะมันไม่ได้มาแบบมามาทำให้รู้สึกว่าโอเคมันโยเกิร์ตมันเปรี้ยวแต่เรากินอันเนี้ยเราได้เปรี้ยวแค่คำแรกคำแรกสองคำแรกที่เรากินเข้าไปต่อไปมันก็จะคลุกเคล้ากับความแบบความหอมของไก่ความนุ่มของไก่ความแบบเครื่องเทศผักต่างๆในไก่อ่ะ
มันไม่ อืม แต่เอาจริงนะนิ่มมาก
น่านิ่มๆเนาะแบบ
อืมนิ่มนิ่มต่อไปนะครับ
ถึงว่าละเอาไว้สุดท้ายเลยนะ
ต่อเปี๊ยะ
คือดมกลิ่นจนต้องกินตามคิดดูสิ อืม
กรอบมาก
นุ่มนะลูกค้าเขาเริ่มมาแล้วเขาคนร้านนี้ลูกค้าแน่นมากอันรออยู่นี่ <laughs> นะอุ้ย
คืออันนี้อ่ะมันเป็นอะไรที่ว่า
อุ้ยอันนี้
น่าลองมากเพราะว่า
ฉันจะกินเธอ
อันเนี้ยอันที่เราอยากลองมากก็คือเป็น lamb biryani ก็คือเนื้อแกะนั่นแหละเพราะว่าเราเป็นคนชอบเนื้อแกะมากมามาเดี๋ยวใส่ให้
แกะ โอเค เก่งจานฉันอยู่นี่
ใส่ให้ตัวเองไม่ได้บอกว่าใส่ให้อยู่
อุ้ยสองเดือนแล้วสิหลังแต่งงานสองเดือนมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อ่าล้อเล่นล้อเล่น
เอาเนื้อแกะมาด้วยไข่เอาแต่ข้าวมาค่ะ ข้าวอินเดียนะคะจะมีเอกลักษณ์ในความยัวไปสองชิ้นเราได้ยิน อืม
Cheers
ลองเนื้อแกะเขาก่อนสิแนะนำเลย
คือกลิ่นแบบกลิ่นเมาอ่ะคือ
สำหรับคนที่อยากจะลองทานเริ่มต้นก็มาทานได้เลยอ่ะอืม
ใช่ไหมเออคือแบบ
เนื้อแกะเขาหมักดีมาก
อืม
ไม่มีกลิ่นคาวเลยนิ่มนุ่มฉ่ำ
เขาแบบ กับสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรยูมียูมีของตัวเองอยู่
อร่อยอ่ะ
หอมไปกระหล่ำหน่อย
อุ้ยเขาจุกข้าวค่ะทุกคน
ตะลุยกินภูเก็ตครั้งนี้แค่เริ่มก็
The best มาก
โคตรดีแล้วอ่ะพริกเลยนะ
อันนี้เลยอันนี้เลยนานชีสนี่อือหือ
อืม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 
นิ่มแป้งดีกลิ่นโคตรหอม กลิ่นชีสหอมมากไม่ไหวแล้ว มันดีเกินไปไหม
เหมือน
มาก
เราไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอ่ะคือมันไม่ได้อร่อยธรรมดานะอร่อยมากอันนี้กินกับน้ำน่าจะอร่อย อร่อยมากแต่รสชาติดีอยู่แล้วดีอยู่แล้ว
กลมกล่อมแล้วเหรอนะคะชิมนิดนึงเลย ไก่มีความแบบนิ่มฉ่ำนุ่มนะ
มันนิ่มจริงๆใช่
ไม่มีกลิ่นคาวเลยรู้เลยว่าหมักดีหมักมาดีเดี๋ยวต้องขอตัวไปกินต่อแล้วเนาะ
ไม่งั้น
เดี๋ยวต้อง enjoy to eat ตัวนี้ถ้าอยู่หน้ากล้องบางทีมันกินมุมมาไม่ได้ค่ะทุกคน ปกติเราก็จะใช้มือแบบ แบบรวดเร็ว
อืม
สำหรับใครที่มาภูเก็ตแล้วก็มาหาดป่าตองนะคะสามารถร้านนี้ได้เลยนะตันดูรี่ ฟาร์ม
ตันดูรี่เฟลมมั่ว
อร่อยแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยทานอาหารอินเดียมาก่อนเนี่ยก็มาลองร้านนี้ได้นะคะ
อืม
มีอาหารไทยอาหารเจอาหารอินเดียมีหลากหลาย ตอนนี้คืออาหารมาแล้วนะคะ มาเยอะมากมาแบบแล้วอาหารคือน่าทานมากทุกคนแล้วอันนี้นะคะ คือ special นะนานๆจะทำทีนะ
มันเป็นเอ่อมุร์กมาไล
อ๋อ ก็คือเป็นไก่หมักหน้านม แสดงว่าเราต้องกินทั้งอันนี้และกินทั้งมะไลส่วนอันนี้นะคะก็คือบรอนทานะที่ทำมาจากใบ saffron saffron โอเค
เออเออ
อันนี้นะ อันนี้นะ กินไก่ก่อนเลยเนาะ เชื่อปะว่าเขาหมักดีมากแบบหอม แล้วมีความหอมของการย่างขึ้นมานิดนึงแบบโอ้ยโอ้ยไม่ไหวนี้ไม่ไหวอ่ะ ดีแบบดีมากอ่ะเขาให้กินไปพร้อมกันอย่างนี้นะคะ อืม เออบ้าว่ารู้เลยว่าทำไมเขาไปโรงแรมห้าดาวแล้วรู้เลยว่าทำไมอาหารเขาติดหนึ่งในสามของห้องอาหารที่ดีที่สุด
หนึ่งในสาม
ของห้องอาหารที่ดีที่สุดในจังหวัดภูเก็ตมันดีมากแบบคือจะไม่เชื่อ โอ้โห
น่ากินมาก
ดีไม่ไหว ใช่ไหมบอกแล้ว
มันหอมแล้วก็นุ่ม
มากๆมัน
จนเกินไปแบบ
มันกรอบพอดี
อืมอร่อย
อร่อยมากอ่ะ
มากอร่อยมาก
ไหวคนหลังกล้องก็ไม่ไหวคนหน้ากล้องก็ไม่ไหวนะคะ ตอนนี้กล้องหันนะคะกล้องสั่นอร่อยกล้องสั่น ดีไปหมด อันนี้นะคะก็คือเป็นเมนูจานนะทุกคนซึ่งเมนูจานก็คือเมนูยำนะคะ ก็จะมีโกดกับป้านะโกดกับป้าหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือปานิปูริที่ทุกคนรู้จักนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำยีสชาร์ตนะคะ อันนี้คืออาลูจาร์หรือว่ามันฝรั่งทอดจาร์นั่นเองนะคะ ทุกคน ฉันจะกินเธอนางจาร์ เป็นโต๊ะกับป้าที่อร่อยโคตรๆขอพูดคำหยาบได้ปะโคตรอร่อย มีความแบบเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน แล้วสี่รสเนี้ยมันมาอยู่ในก้อนข้างในเนี้ยหมดเลยอ่ะมันมาอยู่ในลูกนี้อ่ะเฮ้ยมันดีอ่ะโอ้ไม่ไหวแล้ว กรอบกรอบมากกลมกล่อมกรอบต่อไปค่ะ มันนารุจาร์นะคะทุกคนนี่
อืม
ฉันได้กินเธอดังจ๊าบ อันนี้ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยกินที่นี่ครั้งแรก จานนี้รู้เลยนะว่าทำไมเป็นเมนูขายดีของเขารู้เลย อร่อยของทุกอย่างเนี้ยรู้เลยว่าสดใหม่กรอบ เพราะว่าเวลาเราไปกินอาหารอินเดีย พวกของทอดอ่ะมันมีบางร้านที่อาจจะเอาของสำเร็จรูปมาทำก็ได้มันจะไม่ค่อยกรอบแล้วมันจะเหม็นโอ้วันนี้คือโคตรหอมแล้วก็ไง กรอบมาก จริงๆอธิบายไม่ถูกเลยเนาะ
อืม
ใช่
ก็คือหยิบแค่ก้อนเลยแล้วกินได้เลยคืออร่อยแบบ
มีหวานเปรี้ยวเค็มมีหมดทุกสิ่งอ่ะลองงานต่อไป
อือหือ การที่กินจาร์ดอ่ะมันจะเหมือนกินยำ
อ่ะ
เหมือนตอนแบบกินอาหารไทยแล้วก็เออสั่งยำมันทำให้กินสดชื่นกินอร่อยอ่ะพวกโยเกิร์ตพวกอะไรพวกเนี้ยเนี่ยมันทำให้กินแล้วสดชื่น สดชื่นเลยสิครับเนี่ย
ใส่เจตนี้เป็นเล็กน้อยนะคะ มีจัสนี้สองจัสนี้นะมะขามกับสาระแหน่นะคะ ไปแล้วนะ อันนี้เหมาะสำหรับคนชอบผักอ่ะแบบมีมะเขือเทศแครอทหัวหอมอยู่ในนี้แล้วก็ตัวแป้งอ่ะกรอบกรอบนิ่มแล้วก็ได้กลิ่นแบบกลิ่นไหม้แบบตีเข้ามาเป็นระยะระยะ perfect มีความเผ็ดเล็กน้อยอันนี้อร่อย
อันนี้คือ
นี่คือของโปรดของคุณกวินนะคะ
อันนี้คือทั้งขาเลย คือรู้เลยว่าเนื้อดีเพราะแบบแค่แค่ใช้นิดเดียวอ่ะมันแบบมันหลุดออกมาหมดเลยอ่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเป็นเมนูที่เรียกว่า
อืม
lamb rogan josh แล้วว่าเขาอบอันนี้เห็นไหมอันนี้ไม่ฟันของเนี้ยอบเชย
อ๋อ อ๋ออบเชย
อืมเรียกว่า
<laughs> เขาถามเชฟแล้วนะคะว่าอะไรดีคือเชฟนะคะเชฟสิบสิบเอ็ดปีแล้วอ่ะโอ้โห my god
ใช่ครับคือกินแล้วรู้เลยว่าแบบ perfect perfect จริง ๆ ครับ อร่อยไหม
เนื้อแบบเนื้อไก่นิ่มมาก นุ่มชุ่มฉ่ำมากคือที่เขาบอกว่าเขาเป็นหมักสิบสองชั่วโมงคือแบบอืม
อบอบ อืม
สำหรับคนที่แบบไม่เคยทานอาหารอินเดียมาก่อนก็มาลองได้นะเพราะว่าไม่ได้ทานยากไม่ได้ทานแต่รู้สึกว่ากลิ่นเครื่องเทศแรงอ่ะกลิ่นเครื่องเทศเขาซ่อนค่อยๆออกมาทานง่ายมากันได้นะคะทุกคนแบบดีใจมากที่แบบได้มากินอาหารที่แบบเขาเป็น the best ของเขาอยู่แล้วอ่ะเราได้มาลองจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนมาลองจริงเดี๋ยววันนี้สากับแฟนก็คือต้องขอตัวไปกินต่อแบบหนักๆหน่วงๆเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราถ่ายไปด้วยเราจะกินไม่สะดวกนะคะทุกคนขอตัวลาไปกินก่อนนะคะทุกคนบาย ฮัลโหลถึงแล้วนะคะร้านนี้เนี่ยอยู่ที่หาดป่าตองนะคะชื่อร้านเอ่อตันตราจันตราไม่ได้จันตรา
ตันตรา
ไม่ได้เซ็นไม่ใช่ ตอนนี้เนี่ยเราได้สั่งอาหารไปแล้วนะคะเป็นเมนูของทางร้านซึ่งเดี๋ยวทางร้านจะจัดมาให้แบบเต็มเอียด เลยนะคะ ตอนนี้คืออาหารมาแล้วทุกคนแบบ <gasps> กลิ่นอาหารคือดีไม่ไหวแล้วเริ่มจากอะไรก่อนดีอยู่
ไม่ไหว อื ม
mango lassi ก่อนเลยมาแบบ
โอเค อันนี้คือแบบมาเหนื่อย
มา มาแบบ มาเหนื่อยๆอะสมูทตี้สมูทตี้ดีมากดีไม่ไหวแล้วสั่งหวานน้อยก็คือได้หวานน้อยจริงๆอร่อยมาก very good
ๆของสุดนะเราอยากให้อยู่ลองเราเรามั่นใจอยู่ไม่เคยลอง อันนี้เรียกว่าโชเล่
โชเล่เราเคยกินบ้านเราหม่ามีทำเก่งมากโชเล่เรากินตั้งแต่เด็ก
เรามั่นใจว่าที่นี่อร่อยกว่า
อ้าวเริ่มโชเล่ก็คือแกงถั่วนั่นเองนะคะนี่นะคะคือโชเล่อันนี้คืออาหาร basic ที่ในวัดเวลาเราไปอ่ะ
ใช่ถูกต้องนี่ถ้า
แล้วเขาจะทำอันนี้ อร่อยมากคือ
อร่อยกว่าที่บ้านเยอะ
อร่อยจริงๆกัดให้ดูเลยจ้า อืมอร่อยคือแบบเนื้อไก่นุ่มชุ่มแล้วก็รู้เลยว่าแบบใส่ใจในการหมักอะหอมการย่างมากหอมไม่ไหวแล้วหอมจริง
อืม มันหยุดไม่ได้
ๆอร่อยจริง
อันนี้ก็คือคืออะไร
ก็คือข้าวหมกไก่อินเดียนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเหมือนเดิมข้าวอินเดียก็จะเป็นข้าวที่ยาวเรียบก็อร่อย
ให้ดูดีๆข้าวยาวๆสวยๆ
อืม ในคำคำหนึ่งของยูอ่ะมันจะ challenge ให้ยูอยากรู้ว่ามันคืออะไรเพราะมันจะค่อยๆมีรสชาติขึ้นมามันเป็นเสน่ห์ของอาหารอินเดียจริงๆอ่ะ
ไม่เคยกินบริยานีแบบนี้มาก่อนอ่ะแปลกอ่ะ
เนาะมันแปลกเนาะไม่เคยกินข้าวผัดอินเดียแบบนี้จริงๆเอานานให้เราหน่อยเราเห็นนานแล้วไม่ไหวแล้วอันนี้เป็นนานชีสหรือว่านานอะไร
ครับ อันนี้เป็น garlic naan garlic naan น่าจะเป็นนานที่แบบดังค่อนข้าง
กะหรี่นานมา
เฮ้ย
กินเปล่าๆเลย แป้งดีมาก chicken curry
เยอะหมดเลยเนาะ
แกงไก่ อืมอร่อยอ่ะ
โอ้ อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะเนี่ยของร้านเขาอ่ะ
อร่อยมาก อืม
สดชื่นมากๆคำเนี้ยมีอย่างนึงนะที่อยากจะให้ลองรู้เปล่า
อร่อยเหรอเอามา
รีบไปไหนคือก็เป็น signature เหมือนกันแล้วเป็นของโปรดของผมด้วยเพิ่งรู้เหมือนกัน
เขาโปรดทุกอย่าง
เป็นแกงแพะ
แค่เน้นๆเอ๊ะ
ตัด ใส่พับราดแล้วก็งับ
เนื้อแบบเนื้อดีเกินไปไหมหอมมากไม่คาวอ่ะ
ไม่คาวเลยและรสชาติคือแบบถ้าจะกินถ้วยเนี้ยแล้วก็ซื้อถ้วยหนึ่งกลับบ้านอีกได้ด้วย
ดีอ่ะ
อืม
หอมมาก
เราน้ำตาไหลจริงๆนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กินคำใหญ่เกินไปใช่ไหม ลงแบบ
นี่น้ำตาเขาไหลจริงๆคือมันไหลจนอยู่ร้องไห้เลยกวิน
งานแต่งยังไม่ได้ร้องเลยอ่ะ
พระเจ้า ก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาตะลุยกินอาหารอินเดียสุดปังที่ภูเก็ตนะคะก็แนะนำร้านนี้เลยตันตรานะสำหรับคนที่ lover ในอาหารอินเดียอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถมาได้นะคะหรือสำหรับผู้ที่อยากลองทานอาหารอินเดียเป็นแบบ basic เพราะว่าทานง่ายนะคะก็ใครที่มาภูเก็ตเนี่ยก็ลองมาร้านนี้ดูนะตันตรานะคะอยู่ที่หาดป่าตองเลยนะเดินทางมาง่ายมากนะคะแล้วก็ร้านเนี่ยสวยมากมีมุมถ่ายรูปร้อยล้านแปดแสนมุมนะคะแล้วก็มีมุมบาร์ด้วยนะทุกคนก็สามารถสั่งค็อกเทลสั่งอะไรดื่มแบบชิลๆได้นะคะอยู่หน้าหาดเลยหาดป่าตองใช่แล้วก็บรรยากาศร้านดีเยี่ยมอาหารก็คือสุดยอดฝากไว้นะสำหรับใครที่มาภูเก็ตก็มาร้านนี้ได้นะคะตอนนี้เนี่ยเราสองคนต้องขอตัวไปรับประทานอย่างเต็มที่เต็มเอี่ยมเต็มเหนียวกันก่อนนะคะทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะสากวินนะคะครั้งหน้าอยากเห็นเราสองคนทำอะไรอีกเนี่ยก็
อืม สวยสวยใช่ อืม
คอมเมนต์มาได้นะจ้าเราก็จะทำให้นะคะ ฝากกด
Like
กด
subscribe
กดแชร์ให้เราเลยนะคะ
follow ทุกอย่าง
พูดภาษาอินเดียหน่อยสิฝากภาษาอินเดียหน่อยสิ
Sub इसको subscribe करना, like करना, follow करना। Thank you,
Thank you.
नमस्ते।
Namaste.